สวัสดีอีกวันเนาะของเช้าวันเสาร์ก็เมื่อวานก็ งานรีบงานด่วนก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่ามีรถไถเข้ามาทำก็รีบนะ อืมก็ไม่มีอะไรหรอกรถไถเจ้ารถไถก็ระบบน้ำมันไฮดรอลิกดันนะ ดูหายใจตันนะช่างชาติจัดการเรียบร้อยนะหายเลยนะ แล้วก็วันนี้ว่าจะมาทำเนี่ยทำสีโครงเลยเจ้าฟีโน่นะนะ อ่าโครงเดี๋ยวจะเอาสายไฟออกนะต้องสายไฟออกก่อนนะเอาสายไฟออกเสร็จปั๊บทำความสะอาดนะเดี๋ยวเอาแฟบมาลงแล้วก็เอาแปรงมาถูนะอืมเอาแปรงมาถูแล้วก็จะยิงสีดำ ก็ถ้าทำสีเสร็จก็วันนี้ก็ประกอบเสร็จพอทำสีก็ อืมทำช่วงเช้าครึ่งวันช่วงบ่ายประกอบแล้วเนาะ เสร็จก็ส่งงานแล้วก็คิวต่อไปก็จะเนี่ย นะเอาเครื่องลงนะ อืมมาหลายวันแล้วแต่เจ้าของบอกไม่รีบหรอกแต่รู้อยู่ไม่รีบไม่รีบเป็นชาติต้องรีบทำเดี๋ยวงานเข้ามาดองกันอีกนะ เพราะว่า <coughs> งานทั้งชาติต่อคิวเข้ามาอีกแล้วมาติดต่อแล้วเนาะว่าจะเอา รถมาเชื่อมละเชื่อมแหนบทำแหนบอะไรนะ ก็ติดตามผลงานช่างชาตินะเดี๋ยวเอาเครื่องตัวนี้ลงก็จะแกะดูภายในนะอันนี้ช่างชาติเคยสร้างให้เจ้าของไปนานแล้วเจ้าวิบากตัวนี้คือเทน่านะช่างชาติดึงโครงขึ้นมานะเนี่ยดึงโครงให้เป็นวิบากนะอ่า ก็ข้างในนะคิวต่อไปนะเป็นบิดทำสีสร้างใหม่ทั้งคันนะโอเคติดตามแล้วกันนะติดตามดูช่างชาติ ตอนนี้ช่างชาติทำการจะล้างนะจะล้างก็คือเนี่ย ใช้น้ำแฟบนะอย่างนี้นะ เนี่ย เออแล้วก็ใช้แปรงเก่าๆเลยนะ เราทำความสะอาดซะอย่างเงี้ยนะ อืมเราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะก่อนที่เราจะทำสีนะอืม เนี่ย ทำความสะอาดไอ้ตรงไหนที่มีดินอ่ะนะอย่างนี้นะ อืมเนี่ย อืมพอถูทำความสะอาดเสร็จเราก็เอาน้ำเปล่าล้างแล้วก็ลมเป่าอีกทีเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จดีกว่านะเดี๋ยวก็จะคลิปจะยาวนะโอเคติดตามดู ตอนนี้จะทำการล้างนะล้างแล้วเราก็ทำการเป่าเนี่ย <coughs> นะ อืม เป่า นะที่เราต้องใส่ทั้งหมดก็ออกนะแล้วก็เดินออกนะ นะ อืมก็ติดตามดูช่างชาติแล้วกันเห็นไหมเดี๋ยวยิงสีละจะทำสีอะนะ อืม เข้าไปเงี้ย โอเคเดี๋ยวติดตามดู ตอนนี้ชาติก็ทำการเอาน้ำเนี่ยใส่เงี้ยนะแล้วก็เนี่ย เป่า นะ อ่าเนี่ยใส่นี่นะ อืมเนี่ยแล้วเขาจะสะอาดเนี่ยนะโดยที่เราไม่ต้องถูเยอะ นะ อ่าเป่าอย่างเงี้ยนะ ล้างไปแล้วเป่าไปเออ เนี่ยเห็นไหม อืม หลังจากล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำการ ทำสีกันนะ เดี๋ยวมาดูว่าทำสียังไงเดี๋ยวต้องเป่าให้แห้งก่อนนะโอเคนะก็ติดตามดู ตอนนี้ช่างชาติก็เตรียมจะทำสีเนาะเนี่ย การทำสีรอบแรกก็ยิงบางๆนะ เนี่ยดูนะบางๆเนี่ยนะ กดหนึ่งนะเอาลงกดสองยกขึ้นนะ กดหนึ่ง ลง กดสองขึ้น นะ ไม่ใช่ปัญหาเอาบางๆก่อนอย่าไปอัดทีเดียวเลยเนอะเดี๋ยวมันเยิ้มนะอ่ะลองดู เห็นไหมชาติจะกดแบบปล่อยอ่ะกดปล่อยกดปล่อยนะนี่ดูนะ อ่ะอ่ะดูเนี่ยกดปล่อยกดปล่อยเห็นไหมขึ้นลงเงี้ยไม่ใช่ว่าเราจะไปกดแล้วอย่างนี้นะไม่ได้นะอย่างเงี้ย กดตลอดไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะก็คือถ้าเขาทำกันจริงๆอ่ะไม่ใช่อย่างนี้เขาก็ต้องอย่างนี้นะ เนี่ย เห็นไหมแล้วเราจะเป้าหมายอยู่ตรงไหน อย่าไปห่างมากเดี๋ยวลมปลิวพัดนะเนี่ยอย่างเงี้ย นะเห็นไหมอ่ะทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะแค่ปล่อยเลยนะ เนี่ยกดไปเรื่อยอย่างเงี้ย อ่า กดปล่อยกดปล่อยนะฟังจากเสียงนะ หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะดู เนี่ย การทำสีปกติชาติจะไม่อุดจมูกกั้นหายใจนะอืม เนี่ยอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเดี๋ยวคลิปยาวโอเค รอบนี้ช่างชาติอัดเลยนะ นะ อัดเลยอัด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 ไงได้ให้เงาอ่ะนะให้มันดำอ่ะนะรอบนี้รอบที่สองนะ เดี๋ยวอัดเลยเดี๋ยวมาดูช่างชาติอัดเดี๋ยวต้องใส่แว่นก่อนนะเวลาฉีดสี นะ เนี่ยตอนนี้สายตาไม่ค่อยดีนะอ่ะ อัดเลยอัดอัดให้เงาอ่ะนะเอาให้เงานะ เออมาดูกัน เนี่ยเห็นไหมเราอัดเข้าไปนะแต่อย่าให้ไหลนะกดหนึ่งกดสองนะ แค่จะบ่อยนะเนี่ย บอกทำไมต้องบอกกดหนึ่งกดสองเพราะว่าเราต้องมีการขึ้นลงไงเนี่ยเห็นไหมอัดเลยนะ ชาติบอกอัดเลยเนี่ยอัดเข้าไป นะการทำสีเป็นอย่างนี้แหละนะแต่วันนี้ชาติจะไม่ขอจับกานะเพราะว่าจับกาต้องผสมสีนะ เอาไว้วันหน้าดีกว่านะค่อยเจอกันนะ เนี่ยลากเลยยาวเลยนะอันไหนยาวเราก็ลากยาวเลยนะเออ นะ เอาให้ฉ่ำๆเลยนะเอาฉ่ำๆนะอย่าให้ไหลนะฉ่ำแต่อย่าเยิ้มนะบอกนะเที่ยวนี้ก็คือจบนะ ใช่บอกเลยจบนะเที่ยวนี้จบไปนะอ่าเนี่ยเห็นไหมชักยาวนะชักยาวนะชักกานะแต่นี่ชักกระป๋องเออเออนะเห็นไหม เนี่ย นะ เออเอาให้ฉ่ำๆเลยนะทั้งชาติบอกเลยนะ แต่อย่าให้เยิ้มอย่าให้ไหลนะ ไหลอายเขานะเออเราอยู่ในป่านะทำอะไร บอกในป่าใครจะมาซ่อมตอนนี้ช่างชาติไม่ว่างเลยเนี่ยเออ ก็ไม่รู้ รู้กันเองก็เข้ามาเองแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วกันเดี๋ยวคลิปยาวเนอะเดี๋ยวช่างชาติจะอ่านให้ดูนะแค่นี้แหละนะ อ่านเลยนะบอกไว้ก่อนนะแค่นี้โอเคติดตามตอนเสร็จ ตอนนี้ช่างชาติทำการทำสีนะเสร็จแล้วนะสองรอบนะสองเที่ยวนะ เนี่ย แดดก็ไม่มีด้วยเห็นไหม เนี่ยแดดก็อ่อนอะปกติถ้าไม่มีแดดช่างชาติจะไม่ทำสีนะแต่ทีนี้สีดำไม่เป็นไรนะ เนี่ยเวลาชาติทำสีนะชาติจะฉีดแบบฉ่ำๆนะฉ่ำๆนะ อืมปกติใช้กาแหละแต่ทีนี้นี่นิดหน่อยไม่ต้องใช้กาหรอกนะ เออก็เป็นแนวทางนะสำหรับเอ่อน้องๆที่จบใหม่แล้วฝึกใหม่นะทางชาติก็เรียนมาแต่ว่า นานละนะตอนนี้แก่แล้วไงเข้าป่าแล้วนะเนี่ย เราก็มาทำสีกันเล่นๆนะเล่นๆนะคือดูกันเล่นๆนะ ถ้าไปทำตามก็ตามเทคนิคนะบอกนะกดหนึ่งกดสองนะ อืม นะแต่ถ้าจะกดนะกดแชร์กดไลค์นะกดไลค์กดแชร์นะกดหนึ่งกดสองคือกดไลค์กดแชร์นะช่างชาติก็ทำเสร็จแล้วนะ รอยแห้งตอนนี้แดดออกไม่ออกไม่สนใจแล้วเพราะช่างชาติจะทำงานต่อไปงานต่อไปเข้ามาแล้วนะ เออก็ดูต่อไปนะเดี๋ยวช่างชาติก็จะมีอะไรทำอีกหลายหลายอย่างนะ เออเอาแบบฉ่ำๆก็อย่างนี้นะทำสีนะแต่ว่าวันนี้ไม่เน้นฉ่ำเพราะเราแดดไม่ออกนะ นี่ก็ล้อตั้งโซ่ นะ เออ อันนี้ก็ล้อเปลี่ยนโซ่สเตอร์ เนี่ย พอช่างชาติบอกต้องรีบทำงานน่ะนะ นี่อย่างที่บอกนะอันนี้ก็ล้อผ่าเครื่องนะก็ติดตามชาตินะกดไลค์ไปเรื่อยนะกดติดตามนะโอเค